ໃສ່ງາມໆ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ເຮົາມາຫາປາຢູ່ກ້ອງເຂື່ອນນ້ຳກໍເນາະ ສະຖານທີ່ບ້ານ ທົ່ງຫຽງລ່ອງຍາ ທົ່ງຫຽງລ່ອງຍາ ເມືອງໄຊ ແຂວງອຸດົມໄຊ ສະຖານທີ່ເກົ່າເນາະ ເຮົາເຄີຍມາແລ້ວ ດຽວໃຫ້ເບິ່ງສະຖານທີ່ຮອບຂ້າງ ພີ່ນ້ອງ ເຂື່ອນນ້ຳກໍ ລັດວິສາຫະກິດໄຟຟ້າລາວ ສາຂາແຂວງອຸດົມໄຊເນາະ ຫຼືເຮົາເອີ້ນວ່າເຂື່ອນໄຟຟ້ານ້ຳກໍ ດຽວເຮົາໄປເຈີກັນຕອນພຸ້ນແຫຼະ ເຮົາກິນເຂົ້າພຸ້ນແຫຼະເນາະ ຕອນນີ້ມັນມັນມືດແລ້ວ ມັນມັນເບິ່ງບໍ່ເຫັນແລ້ວເນາະ ດຽວເຈີກັນຕອນຕອນເຮົາດັງໄຟພຸ້ນແລ້ວ ຢູ່ແຄມນ້ຳພຸ້ນເນາະ <laughs> ຕອນນີ້ເປັນຂັ້ນຕອນການເດີນທາງເນາະ ນີ້ສະຫາຍປະໂທຄຳມັງ ນີ້ສະຫາຍແສງເນາະ ໂອ້ ແຈ້ງເຈ້ ສະບາຍດີອີກຮອບເນາະ <laughs> ຂັ້ນຕອນສຳຄັນນີ້ກຳລັງອ່າຫ້າງຫາກະກຽມ ເฮ้ย ນີ້ແມ່ນຂອງແທ້ເດ້ ກຳລັງທຳການປີ້ງປາເນາະ ຫົວໜ້າລຸຊຸສ ຫົວໜ້າເປົາລຸສ ສະຫາຍແສງໂຊກ້າມ ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໄດ້ທີແລ້ວໄດ້ນີ້ ຮະ ນີ້ຂອງແທ້ ປາຮ້ອນໆ ແຄມນ້ຳລຳເຊພີ່ນ້ອງ ຕາມສະຫາຍເຮົາ ລຸສທັງຫຼາຍ ໃຫ້ເບິ່ງແບບສົດໆເລີຍ ເຂົ້າໄປຕອນປະມານອຸ່ນໂອ້ຮ້ອນໆ ແປດໂມງເก้າໂມງແລ້ວອຸ່ນແລ້ວເນາະ ຂາກໄຟຈັ່ງ
มาเด้อมาเด้อ ไปเบื่อไปเบื่อ ปลา
ปลากระเป้างาบ โอ้แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆ ຄຳໃຫຍ່ໆຈັກບາດແຕງ ອາບ ກາງຄາຄໍເด้อ หามบ่ไหวกึ่งลงน้ำ มันบอกเขาไปตู้มัน
บ่แม่นหมอเราเด้อล่ะ บ่แม่นหมอเราเด้อล่ะ เมื่อมองดูดาวว่าแก้มเจ้ามันดี แก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีลี แก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีลีแก้มแบบนี้แก้มมันเงินมันคำแก้มแบบนี้แก้มมันเงินมันคำได้เมียงามต้องหาเงินเก่งได้เมียงามต้องหาเงินเก่งย้ำแก้มเจ้าเบ้งสิหอมเอาหอมเอางานหนักอายสิสู้บ่เศร้างานหนักอายสิสู้บ่เศร้าที่เห็นแก้มเจ้าอายสิสู้บ่ถอยใจลอยใส่สองพวงแก้มใจลอยใส่สองพวงแก้มได้แต่แนมและบรรยายแก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจแก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจสุดแก้มบางไส้ให้ผัวไปหาเงินเขาจึงเอิ้นแก้มมันเงินคือว่าเขาจึงเอิ้นแก้มมันเงินคือว่าจึงอยากได้น้องลาขอน้องแต่งงาน
อืม
ไผว่าบ่สำคัญการหอมแก้มไผว่าบ่สำคัญหอมแล้วไปเหตุงานเฮ็ดให้มีเงินใส่ เฮ็ดให้มี น้องเงินใส่ น้องเงินใส่
ตัดหน่อยเด้อ ปลาเก่ง ได้มาแล้วเก่งเด้อ ปลากดเด้อพี่น้อง พ่อครัวปลา นี่มันสมหน้าพ่อครัวด้วยนี่
ลอยกระจายสายลมพัดเบา งามแท้เมืองลาว แวววาวสวยสะดุดตา ຜົ້ງສາລີຊຳເໜືອ ງາມເໜືອສຸດພັນລະນາ ອຸດົມໄຊບໍ່ແກ້ວນຳທາ ຊົມຊາວປະຊາ ມີສຸກທັງ
ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າ ອ່າ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາໄປຫາປາມື້ຄືນນີ້ກໍໄດ້ມາປັນກັນ ໄດ້ຜູ້ລະເລັກລະນ້ອຍເນາະ ແລ້ວກໍເອົາມາປັນກັນ ຕອນເຊົ້ານີ້ກໍເລີຍເອົາມາທຳເມນູປີ້ງຮ້ອນໆກິນກັບເຂົ້າໜຽວຍາມເຊົ້າເນາະ ດຽວໃຫ້ເບິ່ງ ບອກໄວ້มานั่นมา
อาแสง นั้น บาตรีเสิร์สันเวียงจันทน์นครหล
มามัมนี่ ลูกอีมัมนี่
วง ใจลาย
บอกว่านั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
ขอน้อมนมัสการ
เงียบสิส่งเนาะ ข้าวอยู่ซบลูกยังบ่กินหมดเทื่อ
มวน
กินมันหมด
ทวนให้ใจ
ສະບາຍດີ
ฝัน
ຕອนນີ້ໄດ້ເວລາເຮົາຈະກັບ
สา
ເຮົາຈະກັບ ເຮືອນແລ້ວເນາະ ຈາກເດີນທາງອັນແສນຍາວໄກ
จำปา
ຮອດສະຖານທີ່ບ້ານເຮົາແລ້ວ ກຳລັງຂ້າມຂົວນ້ຳກໍ ອ່າ ແຫ່ງທີສາມ ເຂດໂຮງໝໍແຂວງອຸດົມໄຊເນາະ
เห็นแล้วอายหายโศกเศร้า วอนพระองค์แสนเมืองเก่า อยู่คู่เมืองลาวไปกาลนา บางตรีเสิร์สันเวียงจันทน์นครหลวง ใจลายล้านดวง ขอน้อมนมัสการ บ่มีคำใส่คำมวล ทบทวนให้ใจใฝ่ฝัน สวรรณเขตถิ่นสาละวัน ตำนานเมืองไดโนเสาร์